สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าหลังบ้าน Youtuber รู้จักตัวตนและมุมมองความคิดของเจ้าของช่อง YouTube แบฮัก อยากรู้ว่าทำคลิปยังไงให้รอดในยุคที่คู่แข่งมากมาย หารายได้ยังไงให้เลี้ยงตัวเองได้ ต้องอ่านและต้องฟัง หลังบ้าน Youtuber นะคะ ก็เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่การและซานเนาะ เป็นสองยูทูบเบอร์จากช่องแบฮักเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ มิ้นอยากให้ลองไปดูเนาะ โดยเฉพาะคนที่ชอบทานอาหารนะคะ ชอบทานอาหารหลากหลายเนี่ยอยากให้ลองไปดูมากๆ เพราะว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เขาจะชอบรีวิวอาหารจนเขาต่อยอดออกมาเป็นธุรกิจชานมและเยลลี่นะคะ และอีกหลายๆอย่างเลยที่เขาทำเนาะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะมาเปิดเผยว่าเออพี่ทั้งสองคนเนี่ยเขาทำช่อง YouTube ยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ที่เราเห็นนะคะ หรือที่มีผู้ติดตามหลากหลายล้านคนหรือหลายล้านวิวที่เราเห็นว่าเขาทำได้ยังไง แล้วเขาต่อยอดมาเป็นรายได้ได้อีกหลายช่องทางได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปลองฟังกันเนาะคอนเซปต์นะคะ เขาจะแบ่งเป็นตัวอักษรเลยเนาะ คือ YouTuber นะคะ U เนี่ยคือ know yourself ก็คือรู้จักตนเอง T คือ trial and error นะคะ ก็คือการทดลองลงมือทำ U คือ unique content คือทำคอนเทนต์ให้แตกต่าง B คือ business model คือการออกแบบโมเดลธุรกิจ E คือ emotion อารมณ์ และ R R คือ respect นะคะ ก็คือการเคารพ เดี๋ยวมาไล่กันแต่ละตัวอักษรว่ามันคืออะไรนะคะ ตัว U know yourself เนี่ย คือก่อนที่จะทำ YouTube เนี่ย ต้องรู้ว่าเราชอบและถนัดทำอะไรนะคะ อย่างพี่ทั้งสองคนเนี้ย เขาชอบกินมากๆ ชอบไปหาของกิน ตะเวนหาของกิน ไปทดลองว่าที่ไหนมีร้านอร่อยเขาจะไปรีวิว อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้แล้วก็ทำให้เขาดังขึ้นมาเนาะ มินคิดว่าช่องแบฮักเนี่ยดังขึ้นมาโดยเฉพาะคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินมากๆ เพราะว่ามินก็รู้จักช่องนี้จากคอนเทนต์จากการกินนะคะ พอเขาทำได้ดีแล้วเนี่ย มัน มันจะออกมามีความสุขอะค่ะ เวลาเขาทำคอนเทนต์ไปแล้วเขาจะดูมีความสุข ดูตาเป็นประกายประมาณเนี้ย ถ้าเราชอบแล้วก็เราถนัดเราลองทำได้เลย ต่อไปเป็นตัว T trial and error ก็คือเมื่อไหร่ที่จะพร้อมเริ่มต้นในเมื่อไหร่ที่เราจะพร้อมเริ่มต้นทำสิ่งที่อยากทำ อันนี้มันไม่มีใครรู้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำที่ดีที่สุดก็คือทดลอง แล้วก็ fail ทดลองแล้วก็ fail ทดลองไปเรื่อยๆเลยค่ะ สมมุติทำเรื่องนี้แล้วยังไม่ปัง คนยังไม่ดูอ่ะไม่เป็นไรทำไปได้สักพักลองเปลี่ยนเรื่องก็ยังไม่ดู พอมาเป็นเรื่องที่สามเอ้า ปังขึ้นมาไวรัลขึ้นมามีคนดูแชร์เป็นหมื่นๆแสนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครรู้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับที่อยากให้ลองก็คือลองหลาย ๆ เรื่องไป คิดว่าคือคนคนหนึ่งมัน น่าจะมีความสนใจ มากกว่าเรื่องเดียวอยู่แล้วค่ะ น่าจะสักสองสามเรื่องขึ้นไปอย่างเงี้ยที่เรา น่าจะชอบก็ลองนำทุกอย่างอันนั้นอะมาทำเป็นคอนเทนต์ดูนะคะ ตัวต่อไป U Unique Content จะทำคอนเทนต์ยังไงให้ปังนะคะ คือ คอนเทนต์มินต้องบอกว่าคอนเทนต์ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้มันมีเยอะมากๆที่จะให้เราเสพคือเราคือเราเสพไม่ทันกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เขาทำคอนเทนต์ออกมา เพราะว่าตอนนี้ช่องทางในการเสพมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter Facebook ไอ จี YouTube Streaming ต่างๆ Netflix Disney เอช บี โอ อะไรพวกเนี้ยค่ะ คือมันเยอะมากเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้สามารถดึงคนดูได้นะคะ เราจะต้องทำคอนเทนต์ที่มันแตกต่าง และต้องสร้างสรรค์ด้วยนะคะ อย่างเช่นมีมันมีช่วงหนึ่งที่คน ฮิตรีวิวปูไข่ดองนะคะ พี่ซันกับพี่กาเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อคอนเทนต์เลยว่าทำไมยูทูบเบอร์ถึงชอบรีวิวปูไข่ดองอ่ะแค่ชื่อ แค่ชื่อคลิปมันก็น่ากดเข้าไปดูแล้วมันเหมือนเอ๊ะทำไมเราอยากรู้ทำไมต้องรีวิวแต่ปูไข่ดองกันนะ เนี่ยแค่แค่ตั้งชื่อแล้วก็ทำหน้าปกให้มันดึงดูดอะค่ะแค่นี้มันก็แตกต่างแล้วก็อาจจะสามารถดึงดูดคนเข้าไปดูได้เนาะตัวต่อไปค่ะ B Business Model คู่แข่งเยอะทำยังไงให้อยู่รอดนะคะ อันนี้คือจะเป็นในขั้นตอนของคนที่ต้องการต่อยอดช่อง YouTube ของตัวเองให้เป็น ถึงขั้นธุรกิจนะคะ ก็คือเราจะต้อง ไปหาตารางในเน็ตก็เลยไปหาตารางมาเลยค่ะ search ในเน็ตเลยก็ได้ว่า business model เนี่ยมันจะมีขึ้นมาให้เรา เขียนนะคะว่าโมเดลธุรกิจของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่อยากต่อยอดเนี่ยลองลองไปดูนะคะว่าอะไรที่ มันเป็น key value หรือว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถสามารถมอบให้คนดูและคนที่สนับสนุนเราได้นะคะ ตัวต่อไป E emotion นะคะทำไมคนถึงดู YouTube อันดับแรกเลยเนี่ยคือเราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่เฟก อันนี้คือสำคัญมากๆ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถแสดงอารมณ์สามารถแสดงความเป็นธรรมชาติของเราอะออกไปในกล้องได้เลย เพราะว่าความเป็นธรรมชาตินี่แหละ มินคิดว่ามันทำให้คนตกหลุมรักเราตรงนี้นะคะ ถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง และอีกอย่างที่อย่าลืมเลยคือการรู้จักกาลเทศะค่ะ มินเคยเห็นยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยมันเหมือนมันสนุกมัน มันแบบคันนึกแบบมันสนุกเกินไปอ่ะจนบางทีมันอาจจะไปรบกวนผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีหรือไปแกล้งผู้อื่นมากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีขอบเขตในการทำคอนเทนต์ด้วยเนาะทำยังไงไม่ให้ไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของผู้อื่นด้วยนะคะและตัวสุดท้าย R respect นะคะอะไรคือสิ่งที่ทำให้มีความสุขก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองค่ะพี่การกับพี่ซานที่เขามีทุกวันนี้นะคะเพราะว่าเขามีเพื่อนและ connection ที่ดีๆมากมายที่คอยสนับสนุนพวกเขาคอยให้กำลังใจพวกเขาทำให้เขามีถึงทุกวันนี้พอเขาเปิดร้านชานมพอเขาทำธุรกิจเยลลี่นะคะก็มีแฟนคลับที่พร้อมจะไปสนับสนุนเขาเพราะว่า เขาทำคอนเทนต์ดีๆเขาทำสิ่งดีๆเขาตั้งใจทำสิ่งดีๆให้คนดูและให้ลูกค้าทุกคนกินน่ะมันก็ทำให้ทุกคนมีความสุขไปกับ พี่ๆสองคนนี้ด้วยเนาะจบไปแล้วนะคะสำหรับหลังบ้าน Youtuber นะคะก็คิดว่าทุกคนที่ได้ฟังพอดแคสต์ในตอนนี้น่าจะมีไอเดียอะไรบ้างเนาะอาจจะไม่จำเป็นต้อง เป็นเกี่ยวกับเรื่อง YouTube อย่างเดียวนะคะทุกคนสามารถนำไป adapt ใช้กับเรื่องอื่นๆที่เราต้องการจะทำได้เนาะไม่ว่าจะจะเริ่มอะไรใหม่หรือว่าในสิ่งที่ทุกคนกำลังทำอยู่ก็ได้ลองเอาคำว่า YouTuber know yourself นะคะ trial and error unique content business model emotion respect เนี่ยลองนำไปปรับใช้ดูกับทุกสิ่งที่ทุกคนทำนะคะขอให้ทุกคน มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองเนาะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย